ที่ผ่านมาเราทำวิดีโอ Bible Project เป็นภาษาไทยได้ประมาณ 135 ตอนแล้วครับจากทั้งหมดประมาณ 167 ตอน ซึ่งประมาณ 80% อะไรเงี้ยครับแล้วก็ตอนเนี้ยเราเหลือแค่ 20% เท่านั้น เราก็จะสามารถแปลครบทั้งหมดเป็นภาษาที่ 2 ของโลก เริ่มต้นน่าจะเมื่อประมาณปี 2019 ครับที่เราได้เริ่มต้นพูดคุยกันนะครับเกี่ยวกับว่าเราอยากจะ นำวิดีโอ Bible Project นะครับมาแปลมาพากย์เสียงเป็นภาษาไทยให้กับคนไทยได้ฟังได้รับชมอะไรเงี้ยครับ OMF นะครับ Create Thailand แล้วก็ Thailand Campus Crusade for Christ อะไรเงี้ยครับที่เรามาคุยกันแล้วก็ร่วมมือกันในการทำวิดีโอเป็นภาษาไทยขึ้นมาครับ ทำเป็นซับไตเติลเป็นภาษาไทยใน YouTube อะไรเงี้ยครับหลังๆเราก็เริ่มเห็นว่าแบบมีบางคนก็เริ่มแปลเองกันบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็เราก็เลยแบบเหมือนแบบติดต่อกับทาง Bible Project ที่อเมริกาอะไรเงี้ยว่าเราจะขอไฟล์ขอ resource เขามาในการแบบทำเป็นเวอร์ชันภาษาไทยเต็มรูปแบบเลย
คำว่าบาปหรือ sin มาจากคำฮีบรูว่าคาทาและมาจากคำกรีกว่าฮามาเทีย ความหมายพื้นฐานที่สุดของคำว่าบาปนั้นไม่เกี่ยวอะไรกับศาสนาเลย คาถานั้นหมายความถึงแค่การล้มเหลว หรือพลาดเป้าไปจากเป้าหมาย
พี่เคยดูผ่านเพจคริสเตียนไทยซับไตเติล แล้วก็มันขึ้นซับ แต่คิดในใจว่าเฮ้ยคลิปดีๆแบบเนี้ย มันน่าจะใส่เสียงเนาะ แล้ววันหนึ่งก็มีโอกาสได้รู้จักกับ staff Campus Crusade แล้วเขาก็เลยชวน ทาบทามว่าสนใจไหมเขาได้ลิขสิทธิ์แล้วก็ถ้าจะลงเป็นเสียงไทยโอ้โห ปุ๊บ ทันที ถ้าจะพูดให้มันดูดีหน่อยก็ เป็นการจัดเตรียมของพระเจ้าเนาะ ในแต่ละช่วงแต่ละเวลาเพราะว่าพี่เป็นผู้ให้การช่วยเหลือ staff ของ Campus Crusade มันก็เลยนำไปสู่การร่วมรับใช้ในหลายๆมิติ และ Bible Project เป็นมิติหนึ่งที่มีโอกาสได้เข้าไปทำ
เดี๋ยวก่อนนะคำว่าอวยพรเป็นคำเชิงศาสนาที่ใช้กันเยอะแยะไปทั่วน่ะเหรอ
ตอนแรกก็เกร็งๆนะครับเพราะว่าเราพากงานทั่วไปแต่เราจะมาทำงานที่มันอยู่ตลอดมันไม่ใช่งานที่ทำแล้วก็จบไปหายไปไม่ใช่อีเวนต์นะครับมันเป็นงานที่เปิดซ้ำได้ซ้ำแล้วซ้ำอีกได้เพราะพระเจ้าเป็นงานที่ละเอียดแล้วก็เป็นงานที่ต้องบริสุทธิ์ถวายเกียรติพระเจ้าอะไรเงี้ยครับก็คิดมาก พี่กุ้งหนุนใจว่าเราไม่มีใครสมบูรณ์ไม่มีใครสมบูรณ์เราก็พยายาม ทำให้พระเจ้าพอใจทำให้พระเจ้าพอพระทัยก็เต็มที่ครับทุกครั้งจะมาสั่งเรียกมาแก้เรียกมาปรับเรียกอะไรนี่ก็เต็มที่หมด
ทีมงานเราอยู่กัน ที่กรุงเทพแล้วก็ที่เชียงใหม่นะครับเป็นหลักอะไรเงี้ยครับก็ทีมงานในส่วนของ การพากย์เสียงครับก็จะอยู่ที่กรุงเทพอะไรเงี้ยครับแล้วก็ส่วน ทีมแอนิเมชันอะไรเงี้ยครับก็อยู่ที่เชียงใหม่เราก็ทำออนไลน์ส่งไฟล์กันอะไรเงี้ยครับแล้วก็คุยกันผ่านทางอีเมลอะไรเงี้ยครับโอเคตอนนี้ schedule เรามีตารางอัดช่วงไหนบทสคริปต์ไหนเสร็จแล้วแล้วก็แบบพร้อมอัดแล้วบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็อัดเสร็จแล้วก็ส่งไฟล์ให้กับทางทีมแอนิเมชันในการแบบนำไป mix เสียง
จบวิจิตรศิลป์มช.อยู่แล้ว แล้วก็ชอบทำงานศิลปะอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าพอได้มาทำสิ่งนี้มันเลยทำให้ตัวเองเหมือนกับเป็นสายงานที่ตัวเองก็ชอบด้วยอาจจะไม่ได้ตรงมาก แต่ว่าเป็นสิ่งที่ได้เรียนรู้ใหม่ แล้วก็เป็นเหมือนเป็นงานศิลปะด้วยอะไรเงี้ยค่ะเราชอบทำงานศิลปะด้วยจริงๆอย่างเงี้ยก็ต้องมาเรียนรู้การทำเป็น งานศิลปะดิจิตอลใหม่ก็คือเหมือนต้องเรียนรู้การใช้ การวาดรูปในคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยเมื่อก่อนก็วาดรูป ในกระดาษธรรมดาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะในส่วนของบิวทับหลักๆก็คือออกแบบ character font เพราะว่าทางต้นสังกัดเขาเหมือนกับว่าอยากให้โครง character ของฟอนต์สไตล์ของเขาอยู่แรกๆก็เหมือนกับส่งไปส่งมาเพื่อที่จะ confirm ฟอนต์ character อยู่ก็ระยะเวลาหนึ่งเหมือนกันค่ะ
ในงานตัดต่อหลักๆจะเป็นเรื่องของ timing ครับเพราะว่าใน แต่ละซีนครับของภาษาไทยจะยาวกว่าภาษาอังกฤษ แต่ละช่วงเนี่ยความยาวของภาษาไทยมันยาวขนาดไหน แล้วเราจะต้องทำตัววิดีโอแอนิเมชันเนี่ยให้มันยาวเท่ากับภาษาไทยยังไงอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าในแต่ละวิดีโอนะเขาตัว source file ที่เขาให้มาจะมีตัว sound effect ด้วยซึ่ง sound effect มันก็จะต้องทำมาวางตำแหน่งใหม่ให้มันขึ้นเสียงมันขึ้นตรงกับภาพอะครับ ในการตัดต่อก็จะเหมือนเป็นคนสุดท้ายที่เห็น error ของในแต่ละ process ครับอย่าง error จากการแปล error จากการพากย์เสียง error จากตัวภาพประกอบแล้วก็ error จากตัวแอนิเมชันอย่างเงี้ยก็ต้อง feedback กลับไปในคนที่รับผิดชอบแต่ละส่วนนะครับ
โปรเจกต์ Exodus เนี่ยครับจะเป็นกลุ่มของน้องๆทางทีมเชียงใหม่ที่เขาเป็นทีมกราฟิก ทีมทำแอนิเมชันที่เขารวมตัวกันแล้วก็ตั้งขึ้นมาอะไรเงี้ยเพื่อแบบเขามีเป้าหมายอยากจะใช้ของประทานที่เขามีเพื่องานภารกิจของพระเจ้าอะไรเงี้ยครับไม่ได้เป็นเพียงแค่ทำเฉพาะแค่ Bible Project เท่านั้นแต่ว่าอนาคตเขาอยากจะได้ใช้ของประทานที่เขามีในการทำสื่อด้านอื่นๆด้วย
เราก็ทำเพจนี้มาเพื่อที่จะระดมทุนให้กับ Bible Project โดยเฉพาะเลยอะไรเงี้ยค่ะก็ ถ้าเกิดใครที่สนใจอยากที่จะ ถวายหรือมีส่วนในการที่จะให้พันธกิจนี้ขับเคลื่อนนะคะก็สามารถที่จะ ถวายผ่านช่องทางเพจ Facebook Exodus ได้เลยค่ะ
ที่ผ่านมาเรามีงบ support จากต่างประเทศมาด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้เราแบบไม่ได้มีแบบนั้นแล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็เราเลยจะแบบหางบกันเองภายในประเทศแล้วก็เราจะเลยใช้ตัวโปรเจกต์ Exodus เนี่ยครับในการระดมทุน raise fund กันภายในประเทศครับ ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่รับชมแล้วก็ติดตามวิดีโอของ Bible Project ที่ผ่านมาเราทำวิดีโอ Bible Project เป็นภาษาไทยได้ประมาณ 135 ตอนแล้ว ครับจากทั้งหมดประมาณ 167 ตอน ซึ่งประมาณ 80% อะไรเงี้ยครับแล้วก็ตอนนี้เราเหลือแค่ 20% เท่านั้นเราก็จะสามารถเป็นภาษาที่ 2 ของโลกอะไรเงี้ยครับที่จะสามารถแปลครบได้อะไรเงี้ยครับตอนนี้เรายังขาดงบประมาณอีกประมาณ 400,000 กว่าบาทนะครับในการที่จะ ทำในการแปลการพากย์เสียงการลงเสียงหรือการทำแอนิเมชันอะไรเงี้ยครับหากพี่น้องท่านใดมีภาระใจอยากมีส่วนในการช่วยสนับสนุนภารกิจนี้อะไรเงี้ยครับในการช่วย นำสื่อคริสเตียนในการที่จะเล่าเรื่องราวของพระเจ้าผ่านทางพระคัมภีร์อย่างง่ายๆให้กับคนไทยได้เข้าใจอะไรเงี้ยครับพี่น้องสามารถที่จะสนับสนุนเราได้นะครับผม